สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับผมจะมาต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วครับสำหรับแนวทางการเก็บเลเวลสำหรับ Novice ที่ต้องการจะเป็น Super Novice ตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล45ครับนี่คือคลิป part 2นะครับผม part 2นะครับคลิปนี้นะครับผม ที่เก็บเลเวลนะครับสำหรับ Super Novice นะครับตั้งแต่เลเวล45จนถึงเลเวล99เลยนะครับเรามาต่อเนื่องเลยนะครับผมเลเวล45เพิ่งเปลี่ยนเป็น Super Novice ใหม่ๆนะครับเพิ่งเปลี่ยนชุดมาใหม่ๆเลยนะครับ คุณอาจจะไปเก็บที่เดิมก่อนก็ได้นะครับผมอย่างคลิปที่แล้วนะครับ Byalan ชั้น 2 นะครับผมซึ่งมันก็ยังเก็บเลเวลได้ดีพอสมควรเลยนะครับผมคุณเก็บที่นั่นไปก่อนนะครับเก็บ job skill ไปก่อนนะครับเพื่อที่เวลาคุณมี skill แล้วคุณจะได้แบบเก่งขึ้นนะครับแล้วไปที่อื่นได้มากยิ่งขึ้นนะครับนี่เดี๋ยวผมจะเปิด ชั้น 2 ให้ดูก่อน ซึ่งมันก็เลเวลประมาณ 45 เหมือนกันนะครับเราสามารถที่จะอยู่ได้ แต่ถ้าใครเบื่อใครแบบเบื่อ Byalan แล้วคุณสามารถที่จะมาเมืองนี้ได้นะครับ เมืองโคโมโดนะครับผมวิธีการมาก็คือคุณจะต้องมาที่เมืองมอลล็อกก่อนนะครับผมมอลล็อกเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะมากันเป็นนะครับ ซื้อ warp คาฟ้านะครับผมมาลงที่โคโมโดนะครับออกทางขวาของเมืองมา1 map นะครับผมจะเป็นโคโมโด dungeon นะครับผมนี่เปิดให้ดูกันจะๆเลยนะครับชื่อ map ทางการว่า beach_dun3 นะครับผมตีได้ทุกตัวเลยนะครับ ยกเว้นตัวนีแลนะครับเนี่ยมันอ่านว่าอะไรวะนีเลสนีเลโอเค ผมเรียกว่าหนอนม่วงแล้วกัน มันเลเวล 98 นะครับผม ซึ่งเราไม่มีทางที่จะสู้ได้อยู่แล้วเมื่อเลเวล 45 นะครับผม ให้เราถ้าเจอมันเนี่ยเราวิ่งหนีอย่างเดียวเลยนะครับผม เพราะมันเดินที่ค่อนข้างเร็ว มันเดินค่อนข้างเร็วเลยนะ ไอตัวเนี้ย หนอนนะครับ หนอนม่วง กบแดงนะครับ ของแบบได้ราคาอยู่นะ กบแดงก็คือแบบเราสามารถที่จะล่าตีนกบแล้วเอาไปขายให้กับพ่อค้าที่รับซื้อได้นะครับ คือมันเป็นของที่เอาไว้ใช้แบบสำหรับทำ quest อีเดนนะครับผมเอาไว้แบบ up level นะครับ แต่เราถ้ายังไม่มีเงินเนี่ยอย่าทำ quest นั้นเลยนะครับผมเพราะว่ามันเปลืองครับเอาเงินไปซื้อของดีกว่า เราตีได้ทุกตัวนะนี่ตีปลาม่วงนี่ก็ได้นะครับผมปลากระดูกเลเวล46นะครับผมนี่เลเวลที่แบบเหมาะสมมาก นะครับกบแดงนี่คือการ์ดมันก็มีราคาด้วยนะการ์ดมีราคาด้วยนะครับผมการ์ดแพงเหมือนกัน ถ้าการ์ดตกนี่คือคุณรัวได้เลย นะครับอย่างที่รู้กันนะครับ Super Novice มันเป็นอาชีพที่ต้องแบบ พึ่งของพอสมควรเลยนะครับในความเก่งของมันนะสำหรับเลเวล51ถึงเลเวล55นะครับใครที่อยู่ Byalan ชั้น 2เนี่ยคุณสามารถที่จะขึ้นมาอีกสักชั้นหนึ่งได้นะครับเป็นชั้น 3นะครับ สำหรับ dungeon Byalan นะครับนี่นะครับ คุณสามารถที่จะมาตีนางเงือกได้นะครับผมใน Byalan ชั้น 3นะครับ merman นี่ ไม่น่าจะสู้ได้นะครับผมเพราะว่ามันเก่งมากแต่ถ้าใครแบบอยากลองสู้ก็ลองสู้ได้นะครับแต่ผมไม่แนะนำเพราะว่ามันตีค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ถ้าเอาเป็นว่าแบบหนีก็ได้นะครับสำหรับ merman ตัวที่เหลือเราก็แบบตีได้หมดเลยนะครับ แต่ถ้าใครแบบไม่ได้อยู่บาบิลันหรือว่าใครที่แบบอยากจะย้ายสถานที่เวลนะครับผม คุณสามารถที่จะมา map นี้ได้นะครับผม map แมกโนเลียหรือว่าไข่ดาวนะครับ ชื่อ map ว่า prt_fild09 นะครับ เราสามารถที่จะตีได้ทุกตัวนะครับ มันจะมีเมทัลเลอร์นะครับ หรือว่าตั๊กแตนทองนะครับผม แล้วก็แมกโนเลียนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะตั้งต้นที่เมืองพอนเทล่านะ ลงมานะครับเป็น map โพลิงนะครับ ลงมาอีกครับ map มูก้าแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เรียกง่ายคือลงจากพอนเทล่ามา2 map แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ โอเค เรามาดูกันดีกว่าครับ นี่ครับ ลงมาที่เมืองพอนเทล่านะครับ แล้วก็ลงล่างไป1 map นะครับ นะครับพอมาถึง map นี้นะครับผม map มูก้ามูก้ามูก้านะครับผมให้เรานะครับ เลี้ยวขวา นะครับ เดี๋ยวดูแผนที่ประกอบไปเนาะ นี่ครับนี่ map ที่เราจะไปนะครับ คืออยู่เฮ้ยไม่ใช่ดิเลี้ยวซ้ายนะครับโอเคเลี้ยวซ้ายไปนี่นะครับ1 map ไปครับเลี้ยวซ้ายไป นี่ครับเราก็จะถึง map ไข่ดาวเลยนะครับผม ไข่ดาวนี่เราสามารถที่จะสู้ได้แบบสบายๆเลยครับ แต่ระวังนะครับ เพราะว่า skill มันจะทำให้เราตาบอดได้นะครับ ถ้าใครที่โดนตาบอดนะ เราไม่ต้องตกใจไปนะครับ ให้เราวิ่งหนีมันได้เลยนะครับ เพราะยังไงมันก็เดินไม่ทันเราอยู่แล้วนะครับ มันเดินค่อนข้างที่จะช้ากว่าเรานะ นี่เราก็ตีมันได้สบายเลย เราตีมันได้สบายอยู่แล้วครับ นี่ครับเราก็จะตาบอดแบบนี้นะ การที่เราตาบอดเนี่ยเป็นเรื่องที่แย่ครับ เพราะว่ามันจะทำให้ค่าฮิตเราลดลงนะครับ แล้วก็ค่าฟรีเราก็ลดลงด้วยครับทำให้มันแบบตีเราแม่นขึ้นเนาะ ให้แบบสถานะเราหายไปก่อนก็ได้ครับหรือถ้าใครสู้ไม่ไหวจริงๆก็วิ่งหนีก็ได้ แต่ว่า ผมตอนที่ผมดูผมเดินเอานะ ผมเดินหนีเอา ส่วนตั๊กแตนทองก็ การ์ดมันก็โอเคอยู่ การ์ดมันก็ใช้งานดีอยู่นะครับผมเป็นการ์ดแบบทำให้ศัตรูใบ้เนาะ คือเราสู้ได้ทุกตัวเลยนะครับผม แมกโนเลียกับตั๊กแตนทองเนี่ย เราจะอยู่ที่นี่จนถึงเลเวล 55 นะครับสำหรับเลเวล 55 ถึง 65 นะครับ map ที่ผมจะแนะนำมากเลยนะครับ คือ map หนอนโฮสนะครับหนอน Hode ไม่รู้ว่ามันเรียกอะไรนะ มาดูกันก่อนนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้ครับ อันนี้คือเมืองมอลล็อกนะครับผมลงล่างมา1 map นะครับ ลงล่างมาอีก1 map แล้วก็เลี้ยวขวานะครับ ก็จะเป็น map moc_fild17 นะครับผมมาดูกันว่ามันมีตัวอะไรบ้างเนาะนี่นะครับผม เป้าหมายของเราคือหนอนโฮสนะครับหนอน Hode นะครับเลเวล 63 นะครับผมซึ่งเราสามารถที่จะสู้ได้นะครับ เพราะมันเป็น monster ที่ไม่ได้เก่งมากเว้ย แล้วก็นอกนั้นคือเราก็ตีได้หมดทุกตัวเลยนะ นอกนั้นคือเราตีได้หมดทุกตัวเลย ยกเว้นบอส MVP นะครับผมคือฟิลิโอนี่นะครับผมซึ่ง ซึ่งมันก็ไม่มีใครที่แบบจะไปตีอยู่แล้วอะเพราะว่ามันเป็นบอส MVP นะครับผมยกเว้นว่าพวกล่าบอสมันก็ไปตีอยู่แล้ว แต่คนเก็บเลเวลเนี่ยยังไงก็สู้ไม่ได้นะครับผม มันสู้ยากนะเราลองไปดูกันดีกว่าครับว่ามันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูนะ นี่ครับลงล่างมอลอกมาหนึ่ง map นะครับ หลังจากนั้นเราก็ลงไปอีกหนึ่ง map เนาะ ลงล่างมาอีกหนึ่ง map นะครับ เมื่อก่อนอ่ะมันจะอยู่ map นี้เว้ยก่อน renewal นะครับผมแต่ว่าพอมันเป็น renewal แล้ว มันก็จะย้ายไปอีก map นึงครับ เราต้องออกทางขวาเนาะ เราจะเจอแต่ดงแมงป่องนะครับ นี่ครับแล้วก็มาถึง map หนอน Hode แล้วนะครับ ชื่อ map ว่า moc_fild 17 นะครับ moc_fild 17 นี่ moc_fild 17 นะครับ โอเค เรามาดูหน้าตาของ monster กันนี่ครับ monster มันก็จะเป็นอย่างนี้นะเป็นทรายอย่างนี้นะแต่ว่าหนอนมันจะอยู่ข้างล่างทราย buff ก่อนนะครับ เพื่อความแบบตีแรงนะครับ เพื่อความสะใจเดี๋ยวผมจะลองตีให้ดูนะครับ นี่เราสู้ได้สบายเลยนะครับ ปับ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 นะครับ นี่ยังไงก็สู้ได้นะครับหนอนมันไม่ได้เก่งอะไรมากเนาะนี่คนเก็บเลเวลมาโคตรเยอะนะครับ นี่เป็นตลาดย่อมๆกันเลยทีเดียวนะคุณสามารถที่จะมาหาปาร์ตี้นะครับ เพื่อที่จะทำให้ขึ้นเร็วนะครับ เป็นการแชร์ EXP กับเพื่อนๆนะครับ นี่ เราสู้ได้สบายอยู่แล้วนะครับ นี่ลองมาดูนะครับ ปับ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 เลยครับ สนุกมากครับ นี่ครับนี่คือรูปร่างหน้าตาของ Sandman เนาะมองตีตายไปแล้วนะครับ นี่ครับนี่คือ Sandman นะครับ มันจะโจมตีเราก่อนเนาะ มันจะมีอีกตัวหนึ่งเว้ยคือกิ้งก่า เราตีได้หมดทุกตัวยกเว้นบอสฟิเลโอนี่นะครับผม สำหรับคนที่แบบเลเวลยังไม่เยอะนะครับ ยังไม่ต้องไปตีมันก่อนนะครับ ไม่งั้นเราจะตายนะครับ เสียค่า EXP เปล่าๆเลยนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดกิ้งก่าให้ดู ว่ามันหน้าตายังไง นี่กิ้งก่านะครับ โอ้ไม่ใช่กิ้งก่าดำโทษโทษผมจำผิดว่าเป็นกิ้งก่าธรรมดาครับกิ้งก่าสีเขียวสำหรับเลเวล 55 ถึง 65 นะครับผม ใครที่เบื่อ map หนอน Hode หรือว่าหนอนโฮสนะครับผม คุณสามารถที่จะมา map นี้ได้นะ map cmd_fild03 นะครับผม ซึ่งการมาใน map นี้เนี่ย คุณจะต้องมา map โคโมโดก่อนนะครับผม มา map โคโมโดออกทางขวามานะครับผมผ่านโคโมโด dungeon นะครับผม หรือว่า map กบแดงเมื่อกี้นั่นแหละนะครับ แล้วก็มา ออกขวามาอีกนะครับ จนมาที่ map Grove map Grove ใช่ป่ะ map Grove เสร็จก็ออกขวามาเรียกง่ายๆครับ มาจากโคโมโดก็ออกขวามาเรื่อยๆเลยนะครับ ยันเจอ map Alligator นะครับผม Alligator ก็นี่ครับ Alligator ก็จะเป็นเข้นะครับผมเข้ใส่เสื้อลายพรางนะครับผมเหมือนเป็นคนคุกนะ แล้วก็ เก็บที่นี่ได้แบบจนถึงเลเวลประมาณ 65 ได้เลยนะครับผม มันเป็นตัว monster ที่ไม่ได้เก่งมากนะครับผม ไม่ได้เก่งมากตีก็ไม่ได้แม่นมากนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะลองตีให้ดูนะ นี่ก็จะเจอพวก bot มองด้วยนะครับผม อย่างที่รู้กันนะครับว่าเกมนี้นะครับ bot ครองเมืองแล้วนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะเปิด map ให้ดู นี่ครับเราสามารถที่จะตีได้ทุกตัวนะครับผมยกเว้นตัวนี้ครับ Mutant Dragonoid นะครับผมซึ่งมันเลเวล 65 เหมือนเป็นแบบ มันเป็น mini boss ของแบบนี้นะครับ ซึ่งเราสู้ไม่ได้อะมันเก่งมากครับผม ดังนั้นเราต้องแบบหลีกเลี่ยงนะครับผมอย่าไปสู้กับมันเลยนะครับ นี่ครับเราก็เก็บได้แบบยาวๆเลย เลเวล 66 ถึงเลเวล 80 นะครับผม map ที่ผมจะแนะนำเลยนะครับคือ map หนอนแดงนะครับผมหรือ map ทางการก็คือ mjolnir_05 นะครับ เริ่มแรกนะครับให้เรามาที่เมืองนากาก่อนนะครับหรือว่าเมืองออเดบารันนะครับผม เรามาดูกันก่อนนะครับว่า map หนอนแดงมันอยู่ตรงไหนเนาะอันนี้คือ map ออเดบารันที่เรากำลังยืนอยู่นะครับให้เราลงมา2 map เว้ยนี่ครับ map หนอนแดงนะครับหรือว่าหนอนแดงมันจะมีชื่อว่าอากิโอฟนะครับไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไรนะ นี่นะครับหน้าตาของหนอนแดงมันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะเราสามารถที่จะตีได้ทุกตัวเลยนะครับ แต่ก็ระวังนะครับเพราะว่า monster ในแบบนี้เนี่ยมันโจมตีเราก่อนนะครับผม ถ้าเราโดนรุมเยอะๆเนี่ยเราก็อาจจะต้องวิ่งหนีนะครับหรือว่าเดินหนีก็ได้นะครับผมมาครับเรามาดูกันก่อนนะครับ นี่ครับตอนนี้เราก็ถึง map หนอนแดงกันแล้วนะครับผม เนี่ยครับตรงนี้ครับเขาก็จะมีการตั้งรับปาร์ตี้กันครับแต่ว่าตอนนี้ไม่มีเนาะ <laughs> เมื่อก่อนตอนที่ผมเล่นมันมีไง อันนี้ครับผมอยู่เซิร์ฟโลกีครับถ้าแบบ ผมรู้สึกว่า คนเล่นแบบเริ่มเลเวลสูงกันแล้วนะครับแล้วคนเล่นใหม่มันก็น้อยลงนะอาจจะแบบคนเล่นใหม่อาจจะไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่กันหมดนะเซิร์ฟเวอร์อะไรวะเฮมดอร์นะครับนี่ครับหนอนแดงนะครับ หนอนแดงนี่มันมี skill ที่ทำให้เราเป็นพิษได้นะครับผมถ้าเรามียาแก้พิษมันด้วยจะดีมากเลยหรือว่ารอ drop เอาก็ได้นะครับใบ green นะครับใบ green สำหรับแก้พิษเนาะระวังหน่อยนะครับเพราะว่ามันตีเราก่อนเนาะ ถ้ามันมาแบบ เยอะๆเนี่ยเราก็อาจจะต้องวิ่งหนีครับแต่ผมเคยสู้แบบ เลเวลประมาณ70ปลายๆแล้ว4ตัวก็ยังเอาอยู่นะ นี่ครับเราตีอันนี้คือกิ้งก่านะครับกิ้งก่าดำนะครับคนไม่ค่อยเยอะมากนะครับผม ผู้เล่นใหม่อาจจะแบบไปเซิร์ฟเวอร์ใหม่กันหมดแล้วนะ เขาก็เปิดเซิร์ฟเวอร์แบบถี่จังเลยนะ Gravity เนี่ย นี่ครับเขาก็จะมีการตั้งรับปาร์ตี้กันนะนี่70บวก นะครับ ต้องเลเวล70บวกเนี่ยถึงจะเข้าปาร์ตี้เขาได้ครับแต่จริงๆเรามาได้ตั้งแต่เวล66แล้ว นะครับเพราะว่ามอนมันก็ไม่ได้เก่งมากนะเรามาสู้ได้อยู่นี่ครับรับตี้68ก็มีสำหรับเลเวล81ถึงเลเวล90นะครับที่แนะนำมีอยู่ map เดียวเลยนะครับคือ map Sleeper นะครับเนื่องด้วยแบบ monster มันไม่ได้เก่งมากนะครับแล้วก็ของ drop นี้ก็แบบดีมากครับขยะคือแพงมากคุณสามารถที่จะเอาขยะที่ได้จากตัว Sleeper นะครับ นั่นคือดินใหญ่เนาะเอามาขายกับพ่อค้าได้นะครับพ่อค้าที่ตั้งร้านรับซื้อนะนี่เรามาดูวิธีการไปนะครับเมื่อกี้เราอยู่ที่ map หนอนแดงใช่ปะ พอเราเลเวล81แล้วนะครับให้เรานะครับอยู่เมืองนากานะเราขึ้นมา map นะครับ1 map นะครับแล้วก็ขึ้นมาอีก1 map ปุ๊บแล้วก็ออกซ้ายเสร็จก็ขึ้นบนอีกนะครับถึงแล้วนะครับ map Yuno Field 02นะครับหรือ map Sleeper นะครับ เราตีได้ทุกตัวนะครับฮาปี้ก็ตีได้นะแต่ว่าต้องระวังหน่อยคือมันโจมตีเราก่อนนะครับแล้วก็ ถ้าฮาปี้มันมาสัก 2-3 ตัวนี่เราก็อาจจะต้องวิ่งหนีนะเราอาจจะบวกกับมันได้แค่แบบตัวต่อตัวนะครับไม่แนะนำให้แบบไปบวกทีละเยอะๆนะโอเคสาเหตุที่แบบไม่ได้ไปแนะนำให้ไปมังกรเขียวข้างกิฟเฟนนะครับเดี๋ยวหากิฟเฟนก่อนนี่ครับกิฟเฟน มังกรเขียวมันจะอยู่ตรงนี้แต่อันนี้ผมไม่ได้แนะนำให้ไปนะเพราะว่า ไอตัวเนี้ย แม่ง skill ทีเดียวคือเรานอนเลยเว้ยนี่ขนาดแบบทำของมาแล้วนะทำของแบบเพิ่มเลือดอะไรมาแล้วแต่มัน skill แรงมากทุกคนนะครับไม่แนะนำให้ไปเลยจากประสบการณ์ของผมนะครับ เราอยู่ได้แค่แบบ Sleeper นะครับในตอนนี้นะครับเราไปสู้แบบตัวแบบ โหดๆนี้น่าจะยากนะครับแนะนำให้อยู่ Sleeper ดีกว่าครับเพราะว่ามันเงินดีกว่าเนาะ มาดูกันครับว่ามันจะแบบดูวิธีการเดินทางไปไงนะครับเราอยู่อเดวารานใช่ปะขึ้น map มานะครับ1 map ขึ้นบนนะครับนี่ แล้วก็ขึ้นไปอีก1 map นะครับ พอมาถึง map นี้นะครับให้เราไปที่ทางซ้ายนะครับนี่เราจะเห็นบอทโลนะครับกำลังตีไปโกไปโก้ด้วยมือเปล่านะครับ เขาเลเวล99แล้วแต่เขาก็ไม่ยอมไปที่จะจุติเป็น high class นะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะครับ พอออกซ้ายมา1 map นะครับให้เราขึ้นบนต่อนะครับ หรือถ้าใครแบบ ใครที่สะดวกไป save ที่จูโน่นี่ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมชอบที่จะอยู่เมืองนายการนะครับเพราะว่ามันมีแบบพ่อค้าแบบรับซื้อดินใหญ่แล้วผมรู้สึกว่า มาทางนี้มันโอเคกว่าในแบบหลายๆอย่างนะครับคือมอนมันไม่มาลุมเราด้วยถ้าอยู่ที่ map ยูโน่เนี่ยฮาร์ปี้มันมาลุมเราได้นะแบบล่างจูโน่อะ เนี่ยครับขึ้นมาอีกหนึ่ง map มันก็ถึงแล้วนะครับ นี่เราก็ถึงแล้วนะครับสำหรับ map Sleeper เนี่ยมันจะเป็นชั้นๆแบบนี้เลยสังเกตดูนะใน minimap นี่ครับนี่คือตัว Sleeper นะครับ หน้าตามันคล้ายๆแบบ Sandman เลยเนาะ เป็นทรายเหมือนกัน นี่ครับฮาร์ปี้นะครับ ถ้าเราโดนลุมหลายๆตัวแนะนำให้วิ่งหนีเลยนะครับเพราะว่าผมตายบ่อยแล้วไอฮาร์ปี้นี่คือตัวอันตรายเลย เราบวกกับมันได้ตัวต่อตัวนะ มัน skill แรงมากเลย หรือถ้าแบบสัก2ตัวไหวอยู่แต่ว่าคุณจะต้องแบบของแน่นหน่อยแบบปั๊มยาเยอะๆหน่อย นี่เราอยู่ได้แบบสบายเลยครับอยู่ที่นี่จนเลเวล90เลยก็ได้ครับหรือถ้าใครรู้สึกว่าแม่งขึ้นช้ามากเลยนะครับสัก85ก็ ย้ายไป map ต่อไปได้นะครับ ข้างบนนะครับบริเวณตรงนี้นะบริเวณข้างบนนะครับมันจะมีแบบให้รับปาร์ตี้อยู่เว้ยมันจะมีแบบ คนตั้งรับปาร์ตี้ให้เข้าอยู่เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูเนาะนี่ครับ บริเวณนี้ครับเขาก็จะ ตั้งรับปาร์ตี้กันนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีปาร์ตี้นะครับ ยังไม่มีใครรับปาร์ตี้นะครับปาร์ตี้เขาอาจจะเต็มกันแล้วนะครับ นี่ก็จะมีแบบรับซื้อดินใหญ่นะครับ แต่แนะนำว่าถ้าจะขายของนะไปขายที่เมืองดีกว่านะครับ เพราะว่าขายที่เมืองเนี่ยมันจะได้ราคาที่ดีกว่านี้เนาะ สำหรับใครที่เลเวล 80 ปลายๆแล้วนะครับ หรือว่าใครที่เลเวล 90 แล้วเนี่ยแล้วแบบ รู้สึกว่า Sleeper ขึ้นช้าแล้วรู้สึกว่าไม่อยากอยู่ Sleeper แล้ว ให้คุณมาตีนี่นะครับ ตีริ่งหินนะครับ หรือว่าชื่อทางการคือ Stapo นะครับ วิธีการมานะครับ เมืองเวนส์นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะบอกใน world map แล้วกัน นะครับ ให้คุณมาที่ East Route ก่อนเว้ยนี่ครับ East Route นะครับ ให้คุณนั่งเรือมาครับ นั่งเรือมาลงที่ลาเชลนะครับผมมาตรงนี้นะลาเชล แล้วก็คุณก็เข้าเมืองลาเชลมานะครับ คือสนามบินมันอยู่นอกเมืองเว้ย แล้วคุณก็ซื้อ warp นะครับ แล้วก็มาที่เมืองเวนส์นะครับผม มาที่เมืองเวนส์ลงล่างมาอีกหนึ่ง map นะครับ เป็น map ที่ Stapo อยู่นะครับนี่ เราเน้นตี Stapo นะครับผม แล้วมันก็จะมีดอกไม้กินคนอยู่นะครับ ดอกไม้กินคนนี่คืออันตรายมากนะครับ ถ้าหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงเลยครับ เพราะมัน skill ทีเดียวตาย ผมจะพาไปดูหน้าตาของ Stapo ว่ามันเป็นยังไงครับ คือมันเป็นเหมือนโพลิ่งเว้ย เหมือนโพลิ่งครับ แต่ว่าเป็นหิน เขาเลยเรียกว่าริ่งหินนะครับผม ริ่งหิน หรือใครที่สะดวกจะซื้อ warp อโคมาก็ได้นะครับผม ประมาณ 3,500 เซนี่นะครับ นี่ครับหน้าตาของ Stapo นะครับ เราอยู่นี่จนถึงเลเวล 99 นะ สาเหตุที่ต้องอยู่ถึง 99 เพราะว่า เลเวล 95 เนี่ย ถ้าเล่นอาชีพปกติเขาจะไปริ่งไฟกันแล้วใช่ป่ะ แต่ว่าโนวินอ่ะเลือดมันน้อยมากนะครับ ผมลองไปดูแล้ว ดูริ่งไฟ skill ทีเดียวคือลงนอนเลยนะครับ ผมล้มลงนอนเลยนะครับทำให้ต้องอยู่ที่ Stapo นะครับ จนถึงเลเวล 9 เลย แต่ถ้าใครแบบเลือดแน่นของแน่นเนี่ยก็อาจจะย้ายไปริ่งไฟตั้งแต่ 95 นะ แต่จริงๆอยู่ที่นี่จน 99 เลยก็ได้นะครับ ทั้งโนวิดทั้งแบบคลาสปกติเลยนะฮะ นี่ครับ มันก็จะมีดอกไม้จิกกัดอยู่นะครับ เราก็หลีกเลี่ยงหน่อย นี่เราก็ตีได้แบบสบายๆนะฮะ อยู่นี่จน 99 เลยครับ จนแบบมีแสงเลยนะ นี่ ดอกไม้นี่ไม่แนะนำให้ไปตีนะครับ เพราะว่ามัน skill ทีเดียวแบบ คือ skill ทีเดียวเราไม่ตายเว้ย มัน skill ทีเดียวประมาณ 900 แต่มันจะมีแบบ skill ต่อเนื่องแบบติดกัน2ทีอ่ะ ผมเคยโดนเว้ย สมมุติเลือดผมแบบประมาณ 1,300 1,400 ใช่ป่ะ โดนมัน 900 2ทีนี้ก็เท่ากับ 1,800 แล้วอ่ะ แบบโดนแรงมากนะครับ สำหรับคนที่เลเวล 99 แล้วนะครับผม เช่นผมนะครับ แล้วกำลังเก็บ job อยู่นี่ผมก็กำลังเก็บ job เหมือนกัน เราก็มาที่ Magmaring ได้นะครับ หรือว่าริ่งไฟนะครับ ก็อยู่เมืองเดิมนี่แหละนะครับ แต่ว่าเดินขึ้นข้างบนมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป วิธีการไปริ่งไฟนะครับที่สะดวกนะครับ คือบางคนเขาจะชอบ ไปจากแบบเมืองลาเชลเนาะแบบเดินลงล่างลาเชล แต่ผมว่าเส้นทางนั้นนะมันอันตราย เพราะว่าตัวตีก่อนมันเยอะนะครับ แบบมันจะเจอพวกหมามารุมด้วยนะครับ ถ้ามาตามที่ผมบอกเนี่ย มันไม่เจอศัตรูที่มาโจมตีนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับขึ้นมา1 map นี่ครับพอมาถึงเมืองนี้นะครับ ให้เราปรับหน้าจอนะครับกด shift ค้างไว้ครับแล้วก็กดคลิกขวาแล้วก็เลื่อนเมาส์ลงมานะครับนี่ปรับให้หน้าจอเป็นปกติก่อนนะครับ เพื่อการเดินที่ง่ายขึ้นนะ เพื่อการเดินที่ง่ายขึ้น นี่ครับ เราแบบคลิกแบบไกลๆไม่ได้นะต้องค่อยคลิก นะครับแล้วให้เราออก map มานะครับ นี่ครับเราก็จะเจอ map นี้นะ map นี้คือมันไม่มี monster เลยเว้ย คือเรา teleport ก็ไม่ได้ด้วยนะเราบินก็ไม่ได้ด้วยให้เราเดินไปนะครับ ไปที่ warp ตรงนี้นะครับผมนี่ warp ตรงนี้ นี่ครับพอเจอ warp แล้วเราก็เข้าไปนะฮะเข้าไปนี่ครับนี่เรามาถึง map Magmaring แล้วนะครับผมเป็น map ที่ยอดนิยมสำหรับ 95 ขึ้นไปเลยนะครับ จนถึงแบบคลาส3เลยนะครับ นี่แบบหลากหลายมากเลยนะฮะ อันนี้ครับสำหรับ Novice Super Novice ที่จะมาเก็บ job นะครับมาที่นี่ครับ อยากจะให้แบบเลเวล 99 ก่อนแล้วค่อยมานะ เพราะว่าพอเราเลเวล 99 อ่ะเลือดเรามันจะเพิ่มขึ้นมา 2,000 ทำให้แบบชีวิตเราดีขึ้นเยอะนะครับ เพราะว่า monster ในระดับนี้เนี่ยมัน skill ที skill เป็นพันนะครับผมแล้วเลือดเราแบบมีนิดเดียว skill ทีเดียว ลงไปนอนเลยนะครับ ลงไปนอนเลยนะ แต่ว่าพอเราเลเวล 99 แล้วนี่อย่างเลือดผมตอนนี้นะครับ ไม่ buff ไม่อะไรนะ 3,848 มัน skill 1,000 1,500 นี่ก็ไม่ตายนะครับผมเลือดแค่ลงไปแบบประมาณครึ่งหนึ่งเท่านั้นเองแล้วก็กดยาแล้วก็ฮิวเอานะครับ สบายครับ อยู่นี่นะครับจนแบบจน job level 99 เลยนะครับผม นะครับโอเคครับถ้าผม job level 99 แล้วเปลี่ยนคลาสเป็น แอคเขาเรียกอะไรนะ Attendant ป่ะ อะไรสักอย่างผมเรียกง่ายๆแล้วกันว่า Super Novice Class 2แล้วกันโอเคถ้าผมถึงขั้นนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปใหม่นะครับถึงสถานที่เก็บเลเวลนะครับ